EV Mini Truck MT30 กระบะไฟฟ้า 100% รายแรกของไทยถูกวิจารณ์หนัก ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน แล้ววันนี้นะครับทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์กระบะไฟฟ้านะครับรุ่นแรกของไทย นั่นก็คือ EV Mini Truck MT30 รถกระบะเชิงพาณิชย์พลังงานไฟฟ้า 100% รุ่นแรก จากค่าย My Mobility Corporation ในเครือของ EA โดยรองประธานของ EA นะครับได้บอกว่ารถยนต์กระบะไฟฟ้ารุ่นนี้จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตลาดรถยนต์เชิงพาณิชย์ ที่ได้รับความนิยมและความต้องการมากที่สุดของไทย ซึ่งเชื่อว่ามีผู้คนจำนวนมากต้องการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในการขนส่ง โดย EV Mini Truck MT30 รุ่นนี้เป็นรถยนต์ที่ผลิตโดยคนไทย ในโรงงาน MMC เครือ EA ซึ่งเตรียมไว้สำหรับการผลิตและประกอบรถยนต์ขนาดเล็กอยู่แล้ว ทาง EA จัดแสดงรถยนต์คันนี้ พร้อมทั้งรับจองอย่างเป็นทางการ ในงานมหกรรมยานยนต์ช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้ และ EV Mini Truck MT30 นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถยนต์กระบะไฟฟ้า 100% รุ่นแรก ที่พัฒนาและผลิตในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในด้านดีไซน์นะครับ ทาง EA ก็ได้ออกแบบและพัฒนารถยนต์รุ่นนี้สำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์โดยเฉพาะเพื่อช่วยประหยัดพลังงานและลดต้นทุนในการขนส่งสินค้า มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 30 กิโลวัตต์อาวผลิตโดยโรงงานในประเทศไทย รวมถึงตัวถังรถทั้งหมดในโรงงานของประเทศไทย จัดหาชิ้นส่วนวัสดุภายในประเทศทั้งหมดทำให้ได้รับการอุดหนุนจากภาครัฐ ในเรื่องการทำราคา มีการออกแบบเป็นกระบะตอนเดียว ที่มีขนาดเล็กกว่ากระบะขนของ 1 ตันทั่วไป ท้ายกระบะพื้นเรียบสามารถเปิดได้ 3 ด้านในรุ่นมาตรฐาน โดยมิติตัวถังนะครับจะมีความกว้าง 1,750 มิลลิเมตร ยาว 4,585 มิลลิเมตร และสูง 1,940 มิลลิเมตร ความสูงจากพื้นนะครับสูงถึง 360 มิลลิเมตร แบตเตอรี่ของ EV Mini Truck MT30 นะครับเป็นแบตเตอรี่กันน้ำ โดยมีมาตรฐานกันน้ำ IP67 และมาตรฐานความปลอดภัย UNR 100 มาพร้อมระบบชาร์จเร็วพิเศษ 70 กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก 30-80% ได้ภายใน 30 นาที หรือชาร์จ 15 นาทีนะครับ สามารถวิ่งได้ไกลถึง 100 กิโลเมตร แต่ถ้าชาร์จจนเต็มนะครับ จะวิ่งได้ไกลถึง 202 กิโลเมตร มอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังสูงสุด 80 แรงม้า แรงบิด 200 นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงล่างด้านหน้านะครับ เป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง และด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบแหนบซ้อนพร้อมโช้คอัพ ดิสเบรกระบายความร้อนหน้าหลัง พร้อมล้ออัลลอยขนาด 14 นิ้ว ไฟหน้านะครับจะเป็นแบบ Full LED Projector พร้อมไฟส่องสว่าง Daytime Running Light ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ Full LED นะครับ และไฟเลี้ยวแบบ LED ภายในนะครับจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 3 ก้าน แผงหน้าปัดดิจิตอล ระบบความบันเทิงนะครับจะมีจอกลางขนาด 7 นิ้ว เชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านบลูทูธและให้เสียงผ่านลำโพง 2 ตำแหน่ง มาพร้อมช่องชาร์จ USB 2 ตำแหน่ง ช่องจ่ายไฟกระแสตรงนะครับ 12 โวลต์ ที่วางแก้ว 2 ตำแหน่ง ระบบเกียร์จะเป็นแบบปุ่มกด นอกจากนี้นะครับยังมีการออกแบบให้ติดตั้งอุปกรณ์รูปแบบต่างๆ ได้อย่างหลากหลาย การดัดแปลงเป็นรถฟู้ดทรัคหรือต่อยอดเป็นรถโดยสาร และสำหรับราคาของรถยนต์รุ่นนี้นะครับก็อยู่ที่ 748,500 บาท ซึ่งเท่าที่ผมเห็นนะครับ การเปิดตัวออกมาแล้วด้วยราคานี้เนี่ย ก็เห็นหลายคนนะครับวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยเกี่ยวกับความคุ้มค่า รวมไปถึงการเปรียบเทียบกับรถน้ำมันนะครับในราคาที่ถูกกว่า เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Go!